สายโฟร์รีอต no ิ๊กต็อกห้าหน้าแปดจากเมาบุกบห้าหกเอ็กเซปต์ิน่เดนตตจากเีเอ็เดี๋ยวคุณจะเต้นเวอรชันพี่ออนนะแบบนี้าบเน้แล้วเ Extra Team mắm Extra Team Tập tiết đi Chả vô đi này chút tay Tiếp tập Chả Team Extra Team Tập tiết đi Lá đã vô đá Lóng chút tay lên Chả Team Mambo Extra Team Mambo Extra แลวด,วดาบตู้นี้เดินขึ้นติ๊กตอกชาติพัมปูปาสเซ็ตเต็มอันไหนง่ายกว่าการแบบหนึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วเดินขึ้นชาติพัมปูกวเลียนดสินใจได้นะครับเอาแบบไหนง่ายกว่าธรรมาชาตินะครับให้มันเป็นความเลื่นไหล ที่ลื่นไหลนะครับอันนั้นนักเรียนจะเส้นได้โตสติปิกดาบูนิกกับนีิดาบูนีกกับซิกเกอรนี้นะเอ็กซ์กับสติซิกเกอรนี้แล้วเดือขึ้นติดต๊อกกัดที่มาโปมาดเอ็กซ์กับเบบสติปิก

เด็ดนี้จากบูนี่แล้วเดือดขึ้นอ,อันนี้เวลาหมุนในฉบ,บับในฉบับต็นฉบับนะครับกับแบบฉบับของคือที่ออกแบบให้แก้ไขในอดีตหรือที่ใหม่เก็ดนี้